แล้วก็ติดผลไม้แบบอ่อนๆค่ะ ก็ก็โอเคนะคะ ก็กินได้อะค่ะ ก็กินได้ค่ะ แล้วเรามีอีกหนึ่งตัวแนะนำนะคะ ทุกคนค่ะ อืม จิมสันค่ะ จิมสันเลมอนกับ ginger นะคะ ก็คือมะนาวกับขิงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมด้วยค่ะ ศุกร์หรรษาค่ะทุกคนค่ะ อืม อร่อยค่ะ กึ่งสไปรท์นะคะ กึ่งเหมือนกับเอ่อจิมสันผสมสไปรท์นะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ แต่จะมีรสขิงขึ้นมานะคะ
Yes!
เยี่ยมค่ะ
Yes!
นะคะ คุณผู้ชายจะดูพอกวิปนะคะ Look so yummy.